สวัสดีจ้า รวมมิตร ชาแนล วันนี้ป้าจำรัสจะมาปอกมะขาม เอาไว้ทำแกงส้ม ต้มยำ ดูฝักมะขามหน่อยค่ะ วันนี้ป้าจำรัสจำรัสจะมาดูวิธีการปอกมะขามเปียก ดูฝักมะขามสิคะใหญ่มาก เนี่ย เอาไว้ทำแกงส้มต้มยำเนาะไว้แกงส้มต้มยำ ลูกหามาให้มะขามอู้หายากปีนี้มะขามแพงด้วย พอดีได้มะขามเอามาปอก ปอกแล้วก็ต้องแกะเม็ด แกะเม็ดออกให้หมด ไม่งั้นมอดจะกิน ฝักก็ไม่สวยเลย ฝักไหนไม่ดีก็ไม่เอา โอ้ ค่ะ มะขามไม่ค่อยมีหน่วย หากินยากยากซื้อเขาก็แพงแพงซื้อกินเบิดหลายโลแล้ว ลูกสาวไปขอนแก่นมา เขาเอามาจากขอนแก่นแล้วมาให้ ก็เลยจะปอกไว้ นี่ก็ได้กินไปเกือบปีนึงแหละ ไปหมดอยู่ไว้สำหรับต้มยำ แกงส้ม แกงเลียง ขามไม่ค่อยเป็นฝักปีนี้ บอกแล้วก็ต้องไปแกะเม็ดออก เอาไว้แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเสีย มอดกินเป็นปุ๋ยเบิด ปอกเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งแกะเม็ด นั่งแกะเม็ด ถ้าไม่แกะไว้มันก็จะเป็นมอดนะ มันเป็นมอด แกะเม็ดมันไว้ เอาเม็ดมันไปขั่วเด้อ เอาไปหยอด ไปหยอดเฮ็ดคันหัวก็ได้ หยอด สาย บ่ต้องอันเฮ็ดหัว เอาต้นมะขามนี่เฮ็ดรั้ว ตัดงามๆจ้ะ ต้นละ บอกแล้วก็มานั่งแกะเม็ดเนาะ เป็นเวลาเวลาเลยขอบคุณเลย <laughs> อย่าแตกอย่าแตน อ้าว เอามันนี่ฮ้อนคัก ฮ้อนหลาย มะขามปีนี้อึดกิน แพงเนี่ยลูกเอามาให้จากมาจากขอนแก่น ได้ไหมเท่านี้เองมันบ่มีมะขามอยู่ทางบ้านนครสวรรค์นี่ก็บ่มีฝักบ่มีหยังเลยต้นใหญ่ต้นโตก็บ่มีมาก มีฝัก โลละร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบเขาขายกัน ซุปีก็ยังว่า พอหากินได้ โลนึงก็เจ็ดสิบแปดสิบ ปีใดหลายๆก็โลละหกสิบ ปีนี้ร้อยกว่าเลย อ่ะโอ้ยเบิดแล้วโอ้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 เบิดแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็มาปั้น เฮ็ดเป็นปั้นๆไว้ เวลากินก็ออกมาทีละปั้น <laughs> มีหลายบ่อยู่ทางบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีบ่ทางผุนปีนี้บักขามอะ จะเป็นหายากนครสวรรค์นะบักขามแพงเกินเลย เสียงเพลงมันในงานบวชนาคเพิ่น ได้หนาวฮ้อนบ่เนาะบัดนี้คือมาฮ้อนแท้เนาะ อ่า เสร็จแล้ว ปอกมะขามแกะมะขามเสร็จแล้ว นะแค่นี้แหละเนาะ จักสิไปได้ใดมาผสมอีกนี่สิได้กินส่ำใดเนาะเพราะปีนึงได้กินนะสองสามโลพุ่นนะกินนะปีนึงอ่ะ บ่พอดอกนี่อีกจักสองโลพุ่นละ จังสิคุ้มปี เอาล่ะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าจำรัดแหน่เด้ออย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้ป้าจำรัดแน่ เดี๋ยวสิมีใหม่แนวอื่นมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะ บ๊ายบาย